7 มิถุนา 2512
พูดที่นี่ของเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า ไม่มีเรื่องอะไร เป็นการลงปาฏิโมกข์เรื่องตัวกูของกูเสมอไป นั่นต้องพยายามที่จะ จับฉวย ข้าวเงื่อน ให้ดีๆแล้วก็ให้ลึก ยิ่งขึ้นไปตามลำดับ อย่าถือเสียว่ามันเป็นเรื่องเดียว แล้วมันก็อย่างเดียวเสมอไป เรื่องเดียวพูดได้มากแง่ พูดทุกแง่ก็เพื่อเข้าใจเรื่องนั้นดีขึ้น งั้นจะไม่พูดเรื่องอื่นเลย พูดแต่เรื่องเดียวนี่ ทบไปทบมาทบไปทบมา จนเข้าใจดีที่สุด ถึงกับว่า ปฏิบัติได้ ก็รู้จักดีที่สุด เดี๋ยวนี้ยิ่งพบ ความจริงข้อนี้มากขึ้น แม้ตามหน้าหนังสือพิมพ์ ไอ้คนไม่เข้าใจเรื่องความว่าง ก็มีอยู่มาก มีอยู่พวกหนึ่ง ทั้งที่เอาเรื่องความว่างมาโดยตรงจากพระไตรปิฎกจากพระพุทธภาษิตมาอ่านอะไรอยู่อย่างนี้ก็ไม่เข้าใจ แล้วก็พานหาเรื่อง อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นไปตามภาษาคนที่ไม่เข้าใจ เรื่องสุญญตาในบาลีมีเยอะ แล้วก็ชัดเจน ทั้งนั้น แล้วก็อ่านไม่เข้าใจ เพราะ ไม่รู้จักไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวกูของกูนั่นเอง ก็เลยไม่รู้ว่าว่างจากอะไร เอาใช่เป็นว่างแบบไม่มีอะไร เปตพืช หรือบางทีก็แบบที่ว่าเอาตามใจชอบตามกิเลสนั่นเรียกว่าความว่างหรือจิตว่าง เนี่ยมันมีอยู่สองพวก อย่างนี้ที่ไม่เข้าใจได้ พวกหนึ่งมันว่างไม่มีอะไรเลย เป็นอันว่าไม่มีความรู้สึกคิดนึกอะไรหมด พวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมีแต่ว่าปฏิบัติไม่ได้ก็เลิกกัน ที่พวกหนึ่ง เขาว่างนั่นคือ ไม่มีศีลธรรมไม่มีหลักเกณฑ์ทางศีลธรรมปล่อยไปตามชอบใจอยากจะทำอะไรก็ทำอย่างนั้น ตามกิเลสต้องการแล้วบอกว่าไม่ยึดถือเราไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่นก็ไม่มีบุญไม่มีบาปอะไรเหมือนกัน นี่เราเรียกว่าว่างอันธพาล ว่างของพวกอันธพาล นี่ถือว่ามีอะไรอะไรคิดอะไรได้แต่ว่าเอาตามที่ว่าไม่ต้องรับผิดชอบ ทีนี้ไอ้ว่างที่สาม ตามแบบของพระพุทธเจ้านั้น มันก็มีอะไรได้ทุกอย่างกันเว้นแต่ว่า อย่ามีความรู้สึกที่เป็นตัวกูของกูเพื่อเห็นแก่ตัว ให้พวกว่างอันธพาลนะมาเห็นแก่ตัวจัดมันจึงหาทางออกเพื่อเป็นข้อแก้ตัวทำอะไรตามกิเลสตัณหา นี่แหละว่างอันธพาลเห็นแก่ตัวจัด ที่ว่างที่ถูกต้องนั้นต้องบรรเทาความเห็นแก่ตัวไม่มีความเห็นแก่ตัวปรากฏไม่มีความรู้สึกเป็นตัวในที่สุด ที่ว่าว่างหรือความว่างตามแบบของพระพุทธเจ้านั่นคือว่างจากความเห็นแก่ตัว ไม่ยึดหรือไม่รู้สึกไม่สำคัญมั่นหมายอะไรอะไรว่าเป็นตัวหรือเป็นของของตัวมีเท่านี้เอง ใจความสำคัญส่วนที่เกี่ยวกับความว่างคืออะไรมีเท่านี้ แล้วก็รู้ไว้เลยว่าคำพูดคำเดียวความหมายมีหลายอย่างนี่เป็นของธรรมดา เช่นคำว่าว่าง ว่างไม่มีอะไรก็ได้ ว่างไม่รับผิดชอบเลยก็ได้ แล้วก็ว่างตามแบบที่ มีสติปัญญา แท้ไม่เกิดความรู้สึกเป็นตัวหรือเป็นของตัวอย่างน้อยก็มีอยู่สามชนิดหรือสามอย่างความหมายความว่าง พวกขี้ข้านขี้ด่าที่ผมเรียกว่าพวกสุนัขปากร้าย พวกเหล่านี้มันก็รู้ว่าคำพูดของมนุษย์ในโลกนี้คำเดียว มีความหมายได้หลายอย่าง มันปรากฏแก่ในที่ทั่วไปในกรณีทั่วไป ท่านก็จึงต้อง จำกัดความหมายลงไปว่าในทางไหน ในทางแง่ฟิสิกส์หรือแง่เมตาฟิสิกส์ เนี่ยคือทางวัตถุหรือทางที่ไม่ใช่วัตถุ ที่ไม่ใช่วัตถุยังมีว่าในแง่ของ จริยธรรม หรือว่าในแง่ของศาสนาหรือในแง่ของปรัชญามันยังมีอยู่หลายอย่าง นั่นในแง่ผิดหรือแง่ถูก ก็คือว่า แง่ของอันธพาล หรือว่าแง่ของบัณฑิตนักปราชญ์ เป็นคำว่าบุญหรือบาปเนี่ยแง่อันธพาลเข้าไปอย่างหนึ่งแง่ของนักปราชญ์ผู้บริสุทธิ์ผู้ ยึดความถูกต้องเป็นหลักก็ไปอีกอย่างหนึ่ง ทั้งที่เรียกว่าบุญและบาปเหมือนกัน หรือแม้แต่คำว่านิพพานเนี่ย ก็มีหลายชั้น นิพพานของวัตถุ ก็มีคือของร้อนๆเย็นลงไป นิพพานของสัตว์เดรัจฉานก็มีคือสัตว์เดรัจฉานหมดโทษหมดพิษร้ายหมดพยศ แล้วของคนก็ยังมีตั้งหลายหลายระดับ คนพวกหนึ่งเอากามารมณ์สมบูรณ์เป็นนิพพานพวกหนึ่งเอาสมาธิสมาบัติเป็นนิพพาน นี่พระพุทธเจ้าท่านเอาความ ดับ ตัวกูของกูได้เย็นสนิทนี่ว่าเป็นนิพพาน มันยังต่างกันอยู่อย่างนี้ แม้ในหมู่คนด้วยกัน นี่เอาไปเทียบถึงสัตว์ถึงวัตถุมันก็ไปคนละเรื่องคนละเรื่องไปเลย นั่นแหละขอให้เข้าใจไอ้หลักพื้นฐานอย่างนี้ไว้ เสมอไปจะต้องพูดทบทวน คำว่าจิตว่างเนี่ย เมื่อนอนหลับหรือถูกยาสลบหรืออะไรก็ว่างไปได้เหมือนกันแบบวัตถุนะว่างทางวัตถุ ที่ว่าอยู่ในสมาบัติในฌานไม่มีตัวกูของกูเหมือนกันนี่มันก็ข่มไว้ชั่วข่มไว้อย่างนั้น ก็ว่างเหมือนกัน หรือว่าเราอยู่ตามปกติมันก็ไม่เกิดมันก็ว่างอยู่เหมือนกัน งั้นแต่อะไรมายั่วทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายมันจึงจะเกิด อันนี้ก็เรียกว่า ว่างตามธรรมชาติว่างตามสิ่งแวดล้อมประจวบเหมาะให้มันว่าง เมื่อใดสิ่งแวดล้อมมันมาในทางให้ ไม่ว่าง คือวุ่นขึ้นมามันก็ไม่ก็วุ่นขึ้นมา ทางตาก็ได้ทางหูก็ได้ทางจมูกก็ได้หรือแม้แต่คิดนึกเอา ตามลำพังความคิดนึกก็ยังได้เหมือนกัน เป็นไม่ว่าง